ครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมครับ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวยเนาะครับ ครับมื้อนี้โชคพารวยก็สิได้พามาตามแนวทางของ พระลึกลับเนาะครับผมพระลึกลับโค้งสุดท้ายเนาะครับผม คือวันนี้วันที่ 30นะครับผมวันที่ 30 กันยายนเนาะครับผมคือเป็นโค้งสุดท้ายของ พระลึกลับเนาะครับผมรอมารับชมไปพร้อมๆกันเลยครับว่าพระลึกลับ สิมีโตใดเด็ดงัดออกมาเนาะครับผมรอรับชม ไปพร้อมๆกันเลยครับผม ครับ เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเด้อเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยเนาะครับผม ไปเดี๋ยวโชคก็สิพาไป สัมภาษณ์หรือไปคุยกับ พระลึกลับเนาะครับผมขอแนวทางโตเด็ดๆฝากให้ FC จักโต2โตเนาะครับผมก็รอรับชมหรือตามโชคไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
ครับกราบนมัสการครับอาจารย์ครับผม
เจริญพรเจริญพร
มื้อนี้ก็ใกล้ฮอดมื้อแล้วครับผมใกล้ฮอดโค้งสุดท้ายตำโค้งสุดท้ายแล้วมื้ออื่นก็
โค้งแม่นโค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้วมื้อนี้
ได้ แล้วมื้ออื่นก็ มื้อนี้ได้สิ พา FC มาย้ำ
อืม
ว่าอาจารย์มั่นใจตัวเดิมตัวเก่าบ่หรือว่าสิมีตัวหยังเป็นพิเศษออกมาให้ FC บ่มื้อนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้ว ครับ
มัน
สำหรับตัวเลขของอาจารย์
ก็มี ตัวเดิม
ตัวเดิมนะครับ
ตัวเดิมชุดเดิมก็สิ มันถามว่างวดนี้มันหลายตัวบ่คืออาจารย์ก็ลงไปแต่ละหม้องมันก็บ่คือกันเนาะ
ครับ
แต่ว่าอาจารย์ก็มั่นใจ ของอาจารย์คือเก่าล่ะก็มีแม่ตะเคียน ขันน้ำมนต์กับเลขธูปปู่
ครับ
แต่ว่าเพิ่มเติมแต่ว่าทุกตัว มันก็มีสิทธิ์เข้าก็ได้เนาะอาจารย์ก็
ครับ มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุด
เพียงแต่ว่า เป็นเลขมงคลหาแนวทาง
ครับ
มา ถามว่างวดนี้อาจารย์นิมิตบ่อาจารย์ก็นิมิตฝันอยู่
ครับ
แต่ว่าฝันนั่นแต่ต้นมันก็จำได้บ่คักดอก คืออาจารย์ได้นั่งรถ บัสคือสิกลับมาบ้าน แต่ว่าบัดนี้ยังอยู่ในผ้าชุดผ้าเหลืองอยู่
ครับ
พอลงไปแล้วเห็นเจ้าของอาจารย์เห็นตัวอาจารย์นั่นมีฟันมีน้ำมันเครื่องหาดตั้งแต่บ่าอาจารย์ จนลงสุดเอวปัด
อืม
น้ำมันเครื่องอ้าวนั่งรถจั่งใดน้ำมันเครื่องคือมาหาดคือบ่ได้นั่งในห้องเครื่องนี่น้ำมันเครื่องก็ใหม่ๆอยู่
อืม
พอดีเข้ามาในบ้านนี่มาเห็นโยมแม่กับโยมน้า
ครับ
คือจั่งอาจารย์สิเปลี่ยนผ้านี่ล่ะเปลี่ยนผ้าแต่ว่าบัดนี้เพิ่นเป็นกางเกง
ครับ
เพิ่นเป็นกางเกงเพิ่นได้นั่งหยิบกางเกงอยู่ ก็จักแม่นคุยหยังกัน ก็บ่รู้คือกันว่าก็โยมแม่โยมน้ามาถามหยังคือจั่งว่าคืออาจารย์ว่าผ้ามันเปลี่ยนคือสิเปลี่ยนผ้าสิเปลี่ยนผ้าหยังก็เลยว่าน้ำมันเครื่องมันหาดคือว่าประมาณนี้
อื
มานี่อาจารย์เลยมาหยิบกางเกงอาจารย์ก็เลยหูเมื่อ
ครับ
เนี่ยถ้าฝันต่อเติมตอนจากแล้วผมก็ฝันเห็นตัวเอง
อาจารย์เปลี่ยน อาจารย์เปลี่ยนผ้าเด้อครับเด้อ
แม่น ได้เปลี่ยนผ้าสิเปลี่ยนเป็นผ้าสิเปลี่ยน
ได้เปลี่ยนผ้า
กางเกงว่าซื่อๆเปลี่ยนเป็นผ้ามาใส่กางเกงว่าซั่น มันเป็นยังว่าเป็นนิมิตจั่งใดบัดนี้
อ๋อคือสิเป็นเปลี่ยนจั่งซี้อาจารย์
แม่นคันที่ว่า แต่ยังบ่ทันได้เปลี่ยนเดะ แต่ว่าอาจารย์เพิ่งหยิบซื่อๆยังบ่ทันได้เปลี่ยนยังอยู่ในผ้าแต่ว่าเพียงแต่ว่าอยากเปลี่ยนแต่ว่า
อ๋อ ครับบ่ทันได้เปลี่ยนบ่ครับ
น้ำมันเครื่องนะ มันหาดคักโพด
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่ว่ามันเป็นเหนียวๆเนาะ
ครับ
มันน้ำกินน้ำมันเครื่องมันก็สิเหม็นเนาะ
ครับ
นั่นน่ะ แต่ว่าบัดนี้ถ้าคติตีอาจารย์นิมิตเพิ่มเติมนี่ คติตีใส่อายุอาจารย์อาจารย์ก็สิ49ย่าง49ย่าง49
ครับ49
แม่น49ปี
อ๋อจดไว้ให้ FC ก่อนอายุ
อายุอาจารย์เพื่อมีFC เพิ่นถามอายุแต่ว่า อันนี้เป็นเพิ่มเติม
49
49แม่น49
นี่เด้อครับเด้อว่าจั่งใด
นี่อายุอาจารย์ที่นิมิตสุดท้ายเด้นี่
ครับ
ขึ้นต่องวดคือหยังที่ต่องวดคือขอนที่แจ้งคือกัน
ครับ
แต่ว่าอาจารย์ก็บ่มั่นใจว่าสิออกอายุบ่แต่ที่แน่ๆนี่ อาจารย์ชอบนี่ขันน้ำมนต์ก็ยังชอบอยู่เหมือนเดิม
ขันน้ำมนต์แม่นบ่ครับผม
ขันน้ำมนต์ที่มีนี่แหละที่ขันน้ำมนต์นี่ยังชอบอยู่
ชอบนี่อยู่เป็นขันน้ำมนต์เนาะครับ
แม่นๆเป็นขันน้ำมนต์กับ
ขันน้ำมนต์นี่
ขันน้ำมนต์กับแม่ตะเคียนยังมั่นใจอยู่
ครับชุดใดครับผม ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์นี่ อาจารย์สิตีออกมาสองตัวสิเป็น61 16 61 16เนี่ยเพราะว่าก็ให้พิจารณาเบิ่งเด้อ
6116
เพราะว่า ก็มี อาจสิมีอัน กลับได้จังซี่นะอยากให้
ครับ
FC หรือญาติโยมพิจารณาเบิ่ง
ครับ
นะอาจารย์ก็เพิ่มเติมนี่เพราะว่าอาจารย์ก็ไปหลายหม้อง
ครับ
ที่ว่าอาจารย์ก็บ่อยากลงหลายแต่นี่ก็คิดว่า หลาย ก็สรุปเนาะอาจารย์ก็
ครับ
นั่นละก็ขอให้ญาติโยมนั่นน่ะFC ญาติโยมทุกคนจงโชคดีภายในมื้ออื่นเนาะ
ครับมื้ออื่นครับผม
มื้ออื่น ก็ให้ รวยๆทุกคน นะอาจารย์ก็ นี่ล่ะที่อาจารย์ได้ก็สิมีส่ำนี้ก็สิเป็นโค้งสุดท้ายของอาจารย์งวดนี้
ครับอันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายเลยครับ
เพราะว่าความฝันอาจารย์ตีใส่อายุอาจารย์ก็อายุส่ำนี้
ครับ
49ปี
อายุ49
แม่น48ย่าง49เนาะ
ครับ
นี่แหละประมาณนี้แหละก็เลยเอาตัวหน้าไว้
48 49ครับผมก็ฝากไว้สำหรับแนวทางเนาะ
แนวทางเพราะเป็นแนวทาง
ครับ ครับพอได้เป็นแนวทาง พอได้มาเว้ามีแนวเว้าสู่ FC ฟังครับผม ครับบางท่านก็ถามเป็นจั่งใดน้อพระลึกลับได้ มีตัวหยังเปลี่ยนแปลงหรือว่าย้ำตัวใดเป็นพิเศษให้ FC บ่เนาะเพิ่นก็ถามเข้ามาทุกมื้อ มื้อนี้ก็ได้พาเขามาแล้วครับผมพาเขามา
เพื่อมากันตัวหนึ่งนี่ตัวที่ขอภูมิอยู่หน้านี่ก็
หาแล้ว
สิลงให้แหน่ก็ได้ดอกแต่ว่าถึงจั่งใดมันสิหลายตัวก็ให้พิจารณาเบิ่งเด้อญาติโยมเอ้ยคันมักก็
เอากันไว้บ่ครับ
กันไว้แหน่
อ่ะกันไว้
มัน ก็คล้ายคลึงกับอายุเนาะ
ครับ
อาจารย์ไปขอเพิ่นได้นั่น อาจารย์ได้74อันภู
74
มิอยู่บ้านอาจารย์ แม่น
74นี่กันนะครับเนาะ
อัน 74
74 นี่กันไว้ กันไว้เด้อครับเด้อตัวนี้
เพราะว่าคัน อาจารย์ก็บ่รู้เนาะว่าสิออกตัวใดแต่ว่าพันออกมาพันสิเสียดายนะโอ้ใครลง
ครับ
ให้เพิ่นจั่งซี้นะให้ลง
ครับพอกันไว้
แม่น
จักใบสองใบ
แม่นพอกันไว้เป็นลอตเตอรี่ก็ดี
ก็ยังดี ครับ
เพราะว่า ลอตเตอรี่เพิ่นก็ให้โชคหลายอย่าง
ครับเพิ่นมีหลายรางวัล
นั่นน่ะอาจารย์ ก็อาจารย์ก็อยากให้ได้
ครับก็ลองพิจารณาเอาครับผม คันมักก็ ลองจัดครับผมคันบ่มักก็ผ่านเนาะ อาจจะเกิดได้ไปแล้วพันเอาไปฝันดีว่าได้เงินได้ทองได้หยังเต็มบ้านเต็มเรือนอยู่สิ
แม่นแม่นแม่นถ้าโชคดีก็จะให้
ได้โชคเด้อครับเด้อ
มีโชคมีชัย
อาจจะได้โชคได้ชัย
อย่าให้มีโชคมีชัยทุกๆคน
ครับ
สำหรับญาติโยมเนาะ
ครับผม บัดนี้ก็ คือสิบ่มีหยังเพิ่มเติมแล้วเนาะครับเนาะคือสิหมดแล้วล่ะครับบัดนี้
ก็บ่มี ก็สิหมดแล้วเพราะว่า
หมดแล้วโค้งสุดท้ายแล้ว
มื้ออื่นเนี่ยก็สุดท้ายสุดแล้ว
ครับ สุดท้าย ท้ายสุดก็เหลือแต่มื้ออื่นคือเวลา
มื้ออื่นก็
บ่ายสามครึ่งครับผมบ่ายสามครึ่งรอฟัง
รอ แม่น ก็ ก็รอรับโชค <laughs>
รอรับโชคครับผม ครับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ครับผมครับ
สาธุสาธุสาธุ
ครับผมก็ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับโค้งสุดท้ายของพระลึกลับนะครับผมสิมีตัวใดเดียวโชคสิไล่ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับเด้อ นะครับผม โค้งสุดท้ายนะครับผมอาจจะมีหลายตัวแน่ก็ให้ FC จับเล่นเบิ่งนะครับเด้อ เพราะว่าเลขแม่ตะเคียนเนาะครับผมก็เข้ามาแล้วหลายงวดเนาะครับ งวดนี้ก็เลยตามให้นะครับผมก็59เนาะครับผม59แล้วก็เลข ขันน้ำมนต์เนาะครับผมขันน้ำมนต์ได้061แล้วก็61นะครับผม9171นะครับแล้วก็เลขธูปนะครับผมเลขธูปก็ได้12789นะครับผม อ่ะครับผมเดี๋ยวมาทวนอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็ มีเลขธูปนะครับผม12789นะครับผม แล้วก็เลขไอ้พญาผึ้งนะครับกองพญาผึ้งนะครับ ได้57687นะครับผมแล้วก็ เมื่อคืนพระอาจารย์เพิ่นฝันนะครับผมก็ได้มา49นะครับผม49อ่ะครับผมนี่ก็ สำหรับแนวทางนะครับผมสำหรับแนวทางให้กับ FC นะครับผม ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเด้อเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยนะครับผมโชคพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ